สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องทำกินอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูตลาดขายส่งทุเรียนและขายปลีกนะครับที่ตลาดไทนะแต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับเห็นไหมทุกคนวันนี้ผมอยู่ตรงป้ายทางเข้านะตอนนี้ผมจอดรถอยู่ที่ลานจอดตรงทางเข้านะครับ ฝั่งด้านหลังป้ายที่ทุกคนเห็นคนเห็นอยู่นะครับ เป็นศูนย์โตโยต้าพารากอนนะครับเผื่อจะไว้สังเกตกันเวลาขับรถมานะ เนี่ยครับทางเข้าก็จะมีป้ายหนึ่งป้ายแล้วก็จะ เนี่ยครับถนนถนนด้านหน้าตลาดไทเป็นถนนพหลโยธินนะครับทุกคน ถ้าเรามาจากภาคเหนือภาคอีสานตลาดไทจะอยู่ซ้ายมือนะถ้าเราออกมาจากกรุงเทพ ตลาดไทจะอยู่ขวามือนะครับถ้ามาจากกรุงเทพเราต้องไปกลับรถกลับมานะครับ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็โหผมถ่ายให้ไม่เห็นนะฝั่งตรงข้ามตลาดไทอ่ะเยื้องๆนะครับก่อนที่จะ เอ่อมาถึงตลาดไทอ่ะจะเจอ ฝั่งเยื้องๆกันจะเป็นเอ่อมหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะเจอมหาลัยธรรมศาสตร์แล้วขับตรงมาอีกหน่อยก็จะเจอป้ายนะครับ ป้ายทางเข้าตลาดไทนะทุกคนแล้วเราก็อ่าไปยูเทิร์นกันกลับมานะครับแล้วก็ ขับเข้ามาแล้วเราก็ขับตรงเข้าไปเลยนะครับเจอวงเวียนแล้วเราก็ไม่ต้องเลี้ยวไหนครับเจอวงเวียนเราก็ยังตรงไปอยู่นะครับแล้วเราพอตรงไปสักพักเราก็เลี้ยวซ้ายขึ้นลานจอดตรงนั้นจะเป็น ที่ขายส่งนะครับแล้วก็ตอนนั้นที่ผมมาทำคลิปอะเขาจะขายปลีกอยู่ตรงนั้นด้วยนะแต่หลังจากนั้นอะ ที่ผมมาทำคลิปหลังจากนั้นห้าวัน เขาก็ให้ย้ายที่ขายปลีกนะครับให้อยู่แยกกันนะขายส่งยังอยู่ที่เดิมนะครับทุกคนแต่ว่าขายปลีกแยกไปแล้วนะวันนี้เดี๋ยวผมจะตามไป ให้ทุกคนดูนะครับว่าขายปลีกเขาย้ายไปตรงไหนกันนะครับโอเค เจอวงเวียนแล้วตรงไปเห็นไหมครับเห็นวงเวียนไหมแล้วเราก็ตรงไปนะทุกคน หลุดวงเวียนมาเราก็เจออาคารขายผลไม้ฤดูกาลเลยนะครับเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยนะ ตรงนี้นะครับเราเลี้ยวเข้าไปจอดเลยนะถ้าใครจะมาซื้อทุเรียนแบบขายส่งนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นอาคารใหญ่แล้วก็จะมีโดม เป็นล็อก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 นั่นนะครับ ทุเรียนจะอยู่ล็อกประมาณที่สิบเจ็ด สิบแปดนะครับเผื่อใครจะไม่อยากเดินหานะ จำไว้นะครับโดมนี้ชื่อ อ่า โดมที่ขายผลไม้ฤดูกาลนะครับยังขายส่งอยู่ที่นี่นะทุกคน ก็ผมมาถึงแล้วนะครับตลาดขายปลีกทุเรียนของตลาดไทที่ใหม่นะครับ ย้ายมาอยู่ตรงอาคารผลไม้นานาชาตินะครับ อาคารนี้อยู่คนละฝั่งถนนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอาคารเก่า อาคารเก่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับเห็นไหมทุกคน เราก็ขับตรงมาจาก วงเวียนนะครับถ้าเราจะมาซื้อปลีกนะ ขับตรงมาเจอไฟแดงนะครับ เจอไฟแดงนะแล้วเราก็ขับตรงมานะครับเห็นไหม พอขับตรงมาปุ๊บ พอข้ามถนนมาได้ เราก็จะเจออาคารเลยนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาจอดเลยนะครับ ก็เราก็จะมาอยู่กันที่อาคารผลไม้นานาชาตินะครับ แล้วเราเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะครับ ข้างในก็จะเจอแล้วนะ นี่ร้านนี้มีร้อยสี่สิบบาทนะครับ เห็นไหม นี่ คนหนึ่งร้อยบาทก็ยังมีนะครับ เห็นไหม ขายปลีกนะ อ่าอืม กระดุมนะครับ ชะนี ตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคน อืม สามสิบ ชะนี อืม อืม ร้านนี้โลละร้อยนะทุกคน อืม โอ้ลูกใหญ่ครับ อืม ร้านนี้ลูกใหญ่นะ อืม ผลไม้อย่างอื่นก็มีแทรกๆมาบ้างนะครับ อืม นี่ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ก็ยังมีนะครับทุกคน มีหลายราคาเลยนะที่นี่ อืม อืม ชะนี เก้าสิบนะครับ ร้อยยี่สิบ อืม โซนนี้ก็คนเริ่มเยอะแล้วครับ อืม บรรยากาศข้างในก็เป็นประมาณนี้ครับ คนเริ่มรู้จักก็เริ่มตามมาถูกแล้วนะครับ อืม อืม ที่แกะไว้ก็มีนะครับ อืม อืม ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในโดมก็จะแบ่งเป็น อ่า เป็นซอยอย่างเงี้ยครับ เดินเข้าไปนะครับ ก็จะมีร้านขายอยู่เยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยมีหลายซอยเลยนะ เพราะว่าผมต้องรีบ จบคลิปเพราะว่า memory ผมเต็มนะครับทุกคน เนี่ยครับ เราเดินด้าน เดินเลาะไปด้านหลังนั้นก็ยังมีร้านอยู่นะครับ ตามซอยนี่ก็จะมีร้านเข้าไปนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ย เราก็เดินเข้าไปตามซอยนะครับ เห็นไหม เห็นคนเดินไหมครับ ก็จะเป็นร้านทุเรียนนะครับ ตรงนี้ที่รถออกมาเนี่ย ที่รถเข็น ออกมา นี่ก็เป็นซอยนะครับ เราก็เดินเข้าไปนะครับ เห็นไหม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากจะมาซื้อทุเรียนแบบที่ขายปลีกนะทุกคน ย้ายมาอยู่อาคารผลไม้นานาชาตินะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทำกินด้วยนะครับ ช่วยคอมเมนต์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคน อ้อพี่เข้ามาพอดีครับทุกคน นี่ผมถ่ายทันพอดี รถคันนี้เป็นรถบริการฟรีนะครับ เออ เราจะพา เขาจะมาพาเรามาจาก ลาน ลานเก่าครับ ผลไม้ฤดูกาลนะครับ เราจะขึ้น เขาจะพาเรามาส่งที่ ลานเนี้ยครับ ลานที่เขามาขายปลีกอะครับ ลานผลไม้นำเข้าอะนะครับ ก็จะมาลงประมาณตรงเนี้ยครับ เนี่ย ตรงนี้เลยนะ แล้วก็จะขึ้นกลับ ก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับ เดี๋ยวพี่เขาก็จะมารับจากตรงนี้ กลับไปที่เดิมครับ ก็ เป็นบริการของทางตลาดเขานะครับ โอเคครับ นะครับผม คนขึ้นกลับเนาะ เมื่อกี้พี่เขามาส่งแล้วก็จะมีคนขึ้นกลับนะ พอดีเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปถามไงว่าจะปิดคลิปแล้วพอดีมาพอดีก็เลยไปถามสักหน่อยว่าพี่เขามารับตรงไหนยังไงนะครับ โอเค เขาก็จะพาเราไปส่งที่เดิมนะครับ ที่ขายปลีกเก่านะ ผลไม้ฤดูกาลนะครับ เรา เราไม่ต้องเอารถมาก็ได้นะครับ เราขึ้น ขึ้นรถคันนี้มาจากที่ร้านผลไม้ฤดูกาลนะครับ เขาจะมาส่งตรงนี้นะ แล้วเราจะกลับเราก็มารอตรงนี้ครับ เดี๋ยวพี่เขาก็จะมารับ โอเคครับ
ถามได้นะครับ